พี่ ไหนแม่บอกว่าจะมาเล่นกับฮันนาแค่แป๊บเดียว นี่ปาไป2 ชั่วโมงแล้วยังไม่กลับเลย
นั่นกะน้อง
ได้เวลาฮันนาจะนอนแล้วเนี่ย
หันละน้อง แม่ออกมาแล้ว
โอ้ ลืมกระเป๋าหันมา เนี่ยเมื่อกี้ลืมแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ย เออ ลืมกระเป๋ามา เอากระเป๋ากันเนาะ
ว่าแล้ว มุกนี้อีกแล้ว
เราไม่พอปะ แม่ เจอกระเป๋าก่อ
กระเป๋าแม่หายไปไหนมาหัว
มันคงจะเจอเนาะ แม่ไม่ได้เอากระเป๋ามา
เออ แต่เนาะ แม่ไม่ได้เอากระเป๋ามาเนาะ เออ
ดูสิ จูบหลานจนหัวเปียกหมดอะ
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้กอด ทั้งตัวและใจ ไม่